ท่านผู้ชมครับนักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปดูวิธีคิดของคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่กลับบ้านไปใช้วิถีเกษตรกรเลี้ยงวัวบนภูเขานะครับติดตามได้ในนักข่าวพลเมืองกับทีมข่าวกระติ๊บบายครับ
ฝูงวัวใหญ่น้อยจำนวนหลายสิบตัวกำลังออกหากินหญ้าในทุ่งนาหน้าแล้ง ที่บ้านดินจี่ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นภาพที่ชินตาสำหรับชุมชนแห่งนี้ และเนื่องด้วยหมู่บ้านแถบนี้ ถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มภูเขาของเทือกเขาภูพาน ซึ่งมีเขตติดต่อกับจังหวัดสกลนคร คนที่นี่จึงมีวิถีการเลี้ยงวัวบนภูเขา
พื้นที่บ้านผมนะมันเหมาะกับการเลี้ยงวัวครับว่าง่ายคือมันเลี้ยงง่ายพื้นที่มันหลายครับก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่บ่ได้ลงทุนหยังหลายครับลงทุนแค่แรงตัวเองมันก็เป็นการเลี้ยงแบบเลี้ยงงัวฝูงเลี้ยงปล่อยครับหน้าแล้งเนี่ยก็คือเอาขึ้นมากินนี่แล้วก็เอากลับลงไปแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะคือเราเอาไว้ภูเลยครับบ่ต้องเอาลงครับเรามีคอกอยู่บนภูแล้วก็มีที่นาของเราเราก็นอนเฝ้ามันอยู่นี่ครับ
วัฒนชัยหาริโร ชายหนุ่มเจ้าของฝูงวัว ผู้ซึ่งเคยทำงานที่กรุงเทพนานนับสิบปี และมีเงินเดือนประจำที่มั่นคง วันนี้เขาได้หันหลังให้เมืองกรุงมุ่งสู่บ้านเกิด เพื่อทำในสิ่งที่ตนรัก ถึงแม้ว่าจะดูเหนื่อยยากและลำบาก แต่ก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้อย่างงามนะคะ
สมมุติว่างัวเฮานี่เอาสักสิบตัวนี่มูลค่าสามแสนนะครับถ้าเฮาเฮามีเวลาเลี้ยงมันอยู่แล้วดิถ้าเฮาขายเอาเงินสามแสนนะไปฝากธนาคารไว้ครับปีนึงนี่มันสิได้ดอกจักบาทแต่ถ้าเฮาเลี้ยงมันนี่ปีนึงมันตกลูกออกมาดิสิบตัวนี่ครับเอาถูกๆเลยตัวละห้าพันครับเฮาก็ได้ห้าหมื่นละดอกมันก็คือเฮาได้สองต่อได้ลูกมันแล้วก็ได้แม่มันครับแถมยังได้ขี่มันมาขายอีก
การกลับบ้านอาจไม่ใช่เรื่องยาก แต่การกลับมาบ้านอย่างไร ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง
ก็มีเนี่ยครับแต่ว่าส่วนหน่อย
ซึ่งนั่นต้องมีการวางแผน
มันไม่ใช่ปูธรรมชาติเนาะ
และสำรวจทรัพยากรที่เป็นต้นทุนของตนเองด้วยค่ะ
สำคัญสุดก็หนึ่งแผนการครับสองต้องเตรียมอาชีพรองรับตัวเองครับเพราะว่ากลับมานี่ต้องมีอาชีพรองรับตัวเองครับและที่อีกข้อหนึ่งถัดมานี่ก็คือพยายามอย่าให้มีภาระติดตัวมาแล้วก็ข้อสุดท้ายคือหัวใจครับความมุ่งมั่นของตัวเองนี่ที่อยากกลับมาครับ
กระติ๊บบาย ทีมข่าวพลเมือง รายงาน